เท่าที่กล่าวมานี้ มุ่งจะชี้เห็นว่าคำว่าโสรัจจะนั้น ก็ยังแปลได้หลายอย่าง คือความเสงี่ยมตามธรรมดานี่ก็ได้ ความเสงี่ยมเพราะว่า มีปัญญามีสติ ระวังไม่ให้ตัวกูของกูเกิดออกมาเป็นความจองหองพองขน อย่างนี้ก็ได้ และคำว่าปโมจนะนั้นแปลว่าบอกเลิกทำนาหยุดทำนาก็ได้และแปลว่าถอนหญ้าที่รกนาทิ้งก็ได้ เมื่อท่านทั้งหลาย ได้เห็นสูตรนี้ในที่อื่นมีคำแปลอย่างอื่น ก็อย่าได้เข้าใจว่าเป็นคำแปลที่ผิด เนื่องมาจาก ภาษาบาลีแปลได้หลายอย่างก็มี หรือว่าในสูตรหนึ่งเขาต้องการให้ มุ่งหมายจะกล่าวอย่างหนึ่งแต่ในสูตรอื่นต้องการ หรือมุ่งหมายจะกล่าวอย่างอื่น มันจึงไม่เหมือนกันหรือไม่ตรงกันทุกคราวไป คำคำเดียวกันนั่นอาจจะแปลต่างกัน ถ้าเข้าใจเสียได้อย่างนี้แล้ว ก็จะช่วยได้มาก ในการที่จะไม่ไปมัวหลงสงสัย หรือไปเกิดอวดดิบอวดดี ว่าคนนั้น คนนี้แปลผิด พูดผิด เพราะแปลไม่เหมือนตนเพราะพูดไม่เหมือนตน นั่นก็จะเป็นการจองหองพองขนเป็นหญ้าที่รกนา ขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งแล้ว เมื่อเป็นดังนี้ ควรจะพิจารณาดูให้ดีจนกระทั่งเห็นว่า วิธีใดเป็นการกำราบจะได้ ซึ่งความจองหองพองขนว่าตัวกูว่าของกู วิธีนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุด เป็นวิธีที่ถูกต้อง ในที่ทุกแห่ง สำหรับ ข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับการถอนหญ้านาทิ้ง ด้วยอาการที่ กำจัด ความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูนี้ ท่านอาจจะมองเห็นหรือเข้าใจได้ หรือเชื่ออยู่แล้วว่ามันเป็นข้อปฏิบัติข้อเดียวที่พอแล้ว เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้มันก็เป็นการปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนาแล้ว ทำไมจะต้องไปกล่าวถึงศรัทธาถึงความเพียรถึงปัญญาถึงหิริถึงอะไรอื่นๆอีกมากมายให้ป่วยการให้เสียเวลา นี่ก็เหมือนกันอีก คือประสงค์จะแยกแยะเป็นอย่างๆ เพื่อปฏิบัติให้ ครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์งดงามที่สุดนั่นเอง ดังนั้นถ้าคำว่าโสรัจจะ เหมือนกับถอนหญ้านา มารวมอยู่ในธรรมะหมู่ใหญ่หลายๆข้อด้วยกันเช่นนี้มันมีความหมายแคบเข้ามา เพียงแต่ว่าคอยระวัง ตัวกูของกูอย่าให้งอกขึ้นมา ก็พอแล้ว ทีนี้พร้อมกันนั่นก็ไม่ได้อยู่เฉยๆก็เจริญศรัทธาเจริญความเพียรเจริญปัญญาหิริ สติ สัจจะวิริยะต่างๆต่อไป ให้เป็นเรื่องครบถ้วนสมบูรณ์ ทำไมจึงต้องทำอย่างนั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าธรรมะ ทุกๆข้อทุกๆอย่างนั้น ย่อมสนับสนุนซึ่งกันและกันย่อมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราจึงต้องมีธรรมะ ครบ ทุกอย่าง การที่จะขยายคำว่าโสรัจจะคำเดียวออกไปเป็นธรรมะทุกข้อนั้น มันก็ทำได้เหมือนกันแต่ไม่สะดวก จึงยกเอาธรรมะหลายๆอย่างมาเป็นเพื่อนกันมาเป็นของ เข้าชุดกันกับคำว่าโสรัจจะ ก็เป็นการทำง่ายศึกษาง่ายเข้าใจง่าย แต่แล้วก็มีทางที่จะให้ฟั่นเฟือ สับสนวนเวียนได้เหมือนกัน จึงต้องระวัง อยู่บ้าง คนบางคนไม่อาจจะขยายธรรมะข้อเดียว ให้เป็นธรรมะหลายข้อได้และคนบางคนก็ไม่อาจจะ รวมธรรมะหลายข้อให้เป็นธรรมะข้อเดียวได้ ท่านจึงกล่าวไว้ในฐานะเป็นแบบฉบับ แจกธรรมะหลายๆข้อไว้ สำหรับให้ศึกษาทีละข้อทีละข้อ เหมือนกับการทำนา ถ้ามีแต่การถอนหญ้านา มันก็ ทำอะไรให้สำเร็จไม่ได้ ต้องทำอะไรอีกหลายอย่างนับตั้งแต่ปลูกแล้วนับตั้งแต่ไถน้ำ ข้าวนาหรือว่าก่อนหน้านั้นก็ต้องไถ ก็ต้องทำรั้ว ต้องหาวัวมาต้องหาไถมา อย่างนี้ แต่ถ้าดูให้ดีแล้ว มันก็สำเร็จอยู่ที่การทำนา รวมทั้งหมดนั่นเข้าด้วยกันเป็นคำพูดคำเดียวว่าเป็นการทำนา คือเพาะปลูกต้นข้าว ขึ้นมาถ้าเป็นการทำสวนก็เพาะปลูกต้นผลไม้ขึ้นมา ส่วนในเรื่องของธรรมะนี้ต้องการจะเพาะจิตใจจะปลูกจิตใจ หรือจะเรียกว่าชีวิตก็ได้จะเรียกว่าจิตใจก็ได้ที่เราต้องการจะเพาะหว่านหรือพัฒนาหรือจำเริญให้แก่มัน